สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาสอนการติดตั้ง Extension เพื่อ Preview เอกสารนะครับ ผ่านระบบ iDoxcons โดยใช้ Microsoft Edge นะครับ อันดับแรกครับให้เข้ามาที่ลิงก์ที่ผมได้ส่งให้ก่อนนะครับ คือ Microsoft Edge ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ คลิกไปที่ปุ่ม Get ครับ เขาจะเด้งหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ Add Extension ครับ รอสักครู่นะครับ พอเขาเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เราไปที่หน้า iDoxcons ครับ จากนั้น refresh iDoxcons หนึ่งทีครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราจะสามารถ Preview เอกสารได้ทุกรูปแบบครับ ผมจะลองเข้าไปที่ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถ Preview พี ดี เอฟ Word Excel PowerPoint ผ่านระบบ iDoxcons ได้แล้วนะครับ